แล้วก็ มาติดตามเพิ่มเติมครับการติดปีกเจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับพี่น้อง ทำโดยช่างเบิ้มครับผมตอนนี้ก็กำลังเก็บงานไล่เชื่อมแล้วก็ค้ำยันครับ เขาระบุเวลามาให้แล้ว ให้เสร็จก่อนเที่ยงเพราะตอนบ่ายจะไปลุยงานครับไม่รู้ช่างเบิ้มจะทันหรือเปล่าตอนนี้ก็เหลือไล่ ไล่เชื่อมฝั่งนู้นครับ เหลือแต่ไล่เชื่อมและค้ำยันครับ นี่ช่างเบิ้มเอาความแน่นหนาครับ น่าจะเชื่อมหลายๆรอบ ลวดเชื่อมก็ใช้ สามจุดสอง ครับพี่น้อง นี่ช่างเบิ้มก็ชะโลแล้วครับ เดี๋ยวช่างเบิ้มบอกว่าเดี๋ยวก็ได้ถอดออกครับ เหตุผลเพราะมันเกะกะเขาว่างั้น
เหลืออยู่ข้างเดียว
จะเหลืออยู่ข้างเดียวใช่ไหม
อืม
นั่นก็เชื่อมทำไมสัน เชื่อมรอบเดียวพอแล้วงั้นน่ะ <laughs>
โชเฟอร์มันอยากได้
โชเฟอร์อยากได้ ก็เลยต้องจัดให้ใช่ไหม นี่ครับก็เหลือแต่งานได้เชื่อม
ไอ้ตรงนั้นควันอะไรเฉย
เหลือแต่งานได้เชื่อมแล้วก็
ๆนี่ไฟทิ้งก็จะดีตรงนี้เฉพาะเลยว่าควันอะไร
ก็ค้ำยันครับเพิ่มความแข็งแรงนิดหน่อย แล้วก็ตอนบ่ายหัวหน้าจุลยก็จะไปลองครับ ไม่รู้ว่าเป็นลองงานที่ไหนนะพี่น้องรอติดตามชมครับ เดี๋ยวจะรู้ครับว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ จะหมูหรือจ่าครับปีกตัวนี้ครับ
ถ้า ถ้าไม่อยู่ก็มีแต่ออกไปนะ
ถ้า ถ้าไม่อยู่ก็เดี๋ยวหัวหน้าจุลยก็โทษช่างเบิ้มเองแหละว่าเชื่อมไม่ดีครับ <laughs> ใช่ไหมช่างเบิ้ม
แม่นแล้ว รับผิดทุกอย่าง
ฮะ ทำอะไรก็ผิดใช่ไหม
รับผิดทุกอย่างถ้ามันไม่อยู่อ่ะ
เย้ ช่างเบิ้มรับผิดทุกอย่างครับทุกคน ไล่เชื่อมหลายรอบหน่อยเนื่องจากก็จะให้มันเกาะแบบนี้แหละ
ไม่ให้อยู่เดี๋ยว
นี่ครับแบบนี้
เดี๋ยวจะดูหาให้
เกล็ดไม่สวยไม่ว่าขอให้แข็งแรงไว้ก่อน ไม่เน้นเกล็ดครับเน้นความแข็งแรงครับช่างเบิ้มครับ ช่างประจำทีมงานของเรืองแสงครับ น้อง ตัวนี้ก็จะค้ำอีกครับกลัวตัวปีกนี้มันสีกออกค้ำตรงนี้แหละ ค้ำนี้นะครับเวลาถอดออกก็ถอดกาดออกไปด้วยเลย แล้วก็อันใหม่มาใส่ ช่างเบิ้มก็ลุยงานต่อครับการติดปีก
มาครับ วาดวาดลายก่อนเลย ว่ามันจะไปทำลายเขา
นี่ครับ
ตั้งแต่
ทำเองครับ
เอาสีตัวอื่น
ช่างมีครับ
ตัดไอ้พวก โลโก้ข้างหน้าเนี่ยก็สีขึ้นแล้วเนาะ
ติดสองข้าง นี่ครับสามรอบแล้วครับ พอกให้หนาไปเลยเย้ ถ้าพอกไม่หนานี่ จะอยู่ได้ไม่นานครับ <laughs> ช่างเบิ้มกะไว้แล้วว่าถ้าหัวหน้าจะโดยขับนี่ต้องพอกหนาๆไว้ครับ <laughs> งั้นหักครับ ทำเจ้าแคทเสร็จก็ทำเจ้าคุณปู่ต่อ ช่างเบิ้ม ครับดูยืนธาตุเชื่อมนี่อย่างอย่างเท่นะ ช่างเบิ้มอ่ะ วันนี้ครึ่งวันจบครับ ไม่จบก็ต้องให้จบ เนื่องจาก เบื้องบนจากหัวหน้าจุโรยบอกให้เสร็จครึ่งวันครับให้เวลาครึ่งวันครับ ยืนธาตุเชื่อม เสร็จไหมช่างเบิ้มครึ่งวันอะ
ไม่รู้ครับเสร็จก็ได้ออกไม่เสร็จก็
จอดใช่ไหม
จะออกไม่ออกก็แล้วแต่
ต้องใช้เวลาครับการเชื่อมครับ นี่แหละต้องเชื่อมหลายๆรอบ เพื่อความแน่นหนาและความทนทาน มือหัวหน้าจุโรย <laughs> พอกให้หนาๆครับ
แค่ทนอยู่แล้ว
เชื่อมต่อไปครับเชื่อมด้านบนเสร็จก็จะ ก้มมุงกีลงครับ อู้ ติดแล้ว อู้หดใช่ปะ นี่ครับผมนะจะโรยก็เอาไอ้เจ้าตัวเล็กครับออกงานครับ สามศูนย์ห้าสี่ อาร์ พี่น้องออกงาน สตาร์ทแล้ว เดี๋ยวไม่รู้ว่าไปทำงานที่ไหนครับสามศูนย์ห้า ซี อาร์ เดี๋ยวตามหัวหน้าจุโรยไปครับ ภารกิจหัวหน้าจุโรยประมาณครึ่งวันครับแล้วก็มาเอาตัวใหญ่ไปไม่รู้ไปทำงานที่ไหนครับไม่บอกครับ ถ้าถามก็ เอฟ ซี น่าจะรู้ดีครับ <laughs> หัวหน้าจุโรยไม่เคยบอกเราหรอกเขาบอกว่าถ้าอยากไปก็ตามครับ ไม่เป็นไรครับเราสายตามอยู่แล้วเมื่อเช้านี้ก็ดักรออยู่ตรงสามแยก แล้วก็ปล่อยให้ช่างเบิ้มทำเจ้าแคทสามศูนย์ห้าเอ้ยสามสองศูนย์ไป แล้วก็จะไปติดตามภารกิจหัวหน้าจุโรยครับว่าเอาไอ้เจ้าตัวเล็กสามศูนย์ห้า ซี อาร์ ไปทำงานที่ไหน ครับ หลังจากเมื่อวานนี้ไม่ได้ออกงานครับ เมื่อวานนี้วันพักผ่อนนะพี่น้อง ก็วันนี้ก็เอาเจ้าตัวเล็กครับ เนื่องจากว่าลุยงานมาหลายวันครับขอพักผ่อนหนึ่งวัน พักสมอง <laughs> พี่น้อง นี่แหละสไตล์หัวหน้าจุโรยครับ แต่คันนี้ก็ที่ก่อนนี้ยังแอร์มันไม่เย็นนะครับตอนนี้หัวหน้าจุโรยก็บอกว่าเขาทำแอร์ให้เสร็จเรียบร้อยครับ เย็นฉ่ำครับไม่ต้องห่วงครับคันนี้ครับ เย็นฉ่ำแน่นอน ได้ทำแอร์ใหม่ แหมฝนฟ้าอึมครึมครับ มืดตึ๊บเลย ไม่รู้จะยังไงจะตกหรือไม่ตกก็ยังไม่รู้ครับรอติดตามชมครับว่าเจ้าแคท สามศูนย์ห้า ซี อาร์ ไปทำงานที่ไหนนะพี่น้อง รอติดตามภารกิจหัวหน้าจุโรยครับ ไปโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆพอแปดนาทีครับบ๊ายบายจุกกรูเอาไว้เจอคลิปหน้าครับผม ส่วนช่างเบิ่มกันนี่แหละ เชื่อมมานี่ครับ เจ้าปีก